วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่ง นั่นคือ เป็นวันครบ รอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีแห่งการสถาปนากรมชลประทาน กระผมนายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ขอแสดงความชื่นชมและขอแสดงความยินดีในโอกาสดังกล่าว จังหวัดนราธิวาสนั้นเป็นจังหวัดที่มีโครงการด้านชลประทานอยู่ในพื้นที่ เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นโครงการที่มีความสำคัญ ในการบริหารจัดการน้ำเป็นอย่างยิ่ง อาทิเช่น โครงการส่งน้ำบางนาราที่มีประตูระบายน้ำบางนาราตอนบนและตอนล่าง โครงการประตูระบายน้ำคลองน้ำแบ่ง ซึ่งเป็นอาคารชลประทานที่มีความสำคัญยิ่ง นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งน้ำโกลก โครงการประตูระบายน้ำมูโนะ ประตูน้ำปูยู และโครงการพรุบาเจาะไม้แก่น ทำหน้าที่ช่วยเหลือการระบายน้ำในพื้นที่พรุบาเจาะ รวมทั้งมีโครงการชลประทานขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากพระดำริที่ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนราธิวาสในทุกอำเภออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าโครงการ โครงการด้านชลประทานดังกล่าว ทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาส ทั้งในเรื่องของการส่งน้ำเข้าไปยังพื้นที่การเกษตรในยามหน้าแล้ง และช่วยเหลือดับไฟป่าพรุ ในยามที่เกิดอัคคีภัย และช่วยเหลือในการสูบน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร พื้นที่ชุมชน ในยามน้ำหลาก น้ำท่วม และอุทกภัย ซึ่งโครงการเหล่านี้รับผิดชอบโดยกรมชลประทาน ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีสถาปนากรมชลประทาน กระผมขออำนวยพร ให้พี่น้องชาวกรมชลประทานจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้กรมชลประทานอยู่คู่จังหวัดนราธิวาสและประเทศไทยตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ